เกมนี้เราเล่นเกม Hug Tower เราโยนเพื่อนลงในลาวาได้ แล้วอลินก็เล่นด้วย เราต้องโยนเพื่อน
ออสการ์ช่วยด้วยโดนเพื่อนไล่ มาไล่แต่ตอนนี้เขาไม่ไล่แล้ว
ปลาป้อนเรากินเองครับ
โยน
พี่ก้ากินข้าวแล้วนะครับ
กินอยู่
กุ้งเค็มอยู่
เอาอีกมาหมา
กุ้งเค็มไม่อร่อย
อ้าว
เอามี
เราต้องไปเอารางวัล ไปเอารางวัลกัน
มันดูแบบ ไม่นี่เลยใส่นี่เลย กินได้อยู่แต่ว่าก้าเขาจะกินหมาลินอ่ะ
อะไรอ่ะไก่เหรอ
ไม่อันนั้นอ่ะ
อ้าวทำไมเพื่อนอุ้มลิงไปอ่ะ
แน่นเหรอมาจากไหน
ผิดมาจากไหน
เฮ้ยขอบคุณเพื่อนเพื่อนมา
เอาออสการ์กินอันนี้ดีกว่าไหน
เนี่ยมันไม่อร่อย
เอาของอลินอร่อยเหรอ
ไม่รู้เลยไม่ชิมเลยแต่ว่าจะกินเลย
ช้อนส้อมอยู่ไหน
ข้าวเขาวางให้ที่โต๊ะอยู่แล้ว
อ๋อเหรอไม่มีเมาส์ของเบล
บ้าอลินพอก็ขึ้นไปเก็บข้างบนหน่อยได้ไหม
อะไร
พอก็ขึ้นไปเก็บข้างบนหน่อยได้ไหมเอากระไดก้อนเมฆแล้วอะ
ได้ เพื่อนพาขึ้นมาให้
ทำไมเพื่อนพา
ไอไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็พาไป ไอมาเอาก้อนเมฆ
ออสการ์ก็เอาแล้ว เก็บ เอาอ้วกเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บินไปเองก็ได้ ไม่เป็นไรลินไม่ต้องรับออสการ์ก็กำลังบินไปเอง เกมอันนี้ออสการ์มาเอาวันนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องอันนี้มันจะบินได้ เราต้องลงไปข้างล่าง เดี๋ยวให้อลินมา เดี๋ยวไปหาอลิน เดี๋ยวไปหาอลินกัน
มาตักข้าวก่อนนะ
ไปกัน
โอเค
ไปกัน เราต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เรียกคุณต่อด้วยนะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะ แล้วเราก็ต้องไป เก็บของรางวัลให้หมดอ่ะ
ออก้ากินหรือยังอ๋อยังไม่ได้ตักใช่ไหม นั่งด้วยหรอ
อารินอยู่ไหนอ่ะ
โดนเพื่อนอุ้ม
มันอุ้มมาตรงไหน
ก้ามีของกัน
อ๋อเจ้าก็เห็นอาริน
เพื่อนปล่อยสิ
เต้นเลย อุ้มเพื่อนด้วยนะ
ใครไปเอาก้อนเมฆกับผมให้หน่อย
โอเค
อุ้ยคนนั้นนี่หว่าที่ เนี่ยคนเนี้ยเขาจะพาไปเอาผม เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย ของแอน
ออสการ์มีอันนี้ด้วยนะ
เพื่อนได้กินเพื่อนที่เอามาให้เนี่ย
เดี๋ยวพาไปเอาเมฆ
ฮะ
พาไปเอาเมฆไหม
ไม่เอาแต่เพื่อนพา
เด
นี่ของออสการ์มาแล้ว
ไหน
อันนี้ตักมาให้ออสการ์
นี่ไง ลองกินดู
แล้วใช้อะไรอ่ะส้อม
เออส้อมเดี๋ยวนะ อันนี้นี่ไง ลองดู นี่อะไรเนี่ยผ้ากันเปื้อน น้องนี่ใครอ่ะ ไปหาต้องหาแม่เขาให้เจอนะ มายืนอย่างนี้ไม่ได้
คุณแม่อยู่ที่ไหน ที่มันเป็นหม้อๆอย่างนี้
ทำอะไร
เนี่ย
โต๊ะเนี่ย
อุ้ยใครทำระเบิดอันตายเลย ไอ้ก็มาอุ้มมาหน่อย
ออสการ์ก็ตายเหมือนกัน ก็ทำระเบิดเจ้าก็ต้องตาย อุ้ยเพื่อนมาตีออสการ์ แล้วก็ต้องขึ้นไปเอง
เฮ้ยเพื่อนพามาตรงนี้เลยอ่ะ
เอาเหรอ
เขาก็ไม่คิดสนใจลูก
เออ
เมื่อกี้ก็มาดูทีวีตั้งนาน
เออ
คืออะไรเนี่ย
พ่อแม่คงไม่สนใจ พ่อแม่อยู่
บอกเขาต้องบอกพนักงานนะให้ไปบอก
เอาเหรอ
มันจะได้ไม่น่าเกลียดมาก
สงสัยมันกินเสร็จมันคงมารับมาเองแล้วมั้ง เอาส้มอีกไหมไม่ก็ไป
เปล่าป้าไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
นั่นไงของเบลเขาเอา
อ๋อมาเอาส้มให้ก้าไปไง
กล้าอร่อยไหมครับผมหมาลิน
เฮ้ย
อร่อยใช่ไหม
เพื่อนพาบินมาเฉยอ่ะ
เอออยู่ตรงไหนอ่ะอยากกิน
เพื่อนพาบินมา
สปาเหรอ
ไอ้เพื่อนพาบินมา
คนนี้เป็นคนอังกฤษนะแต่เขา จะรอให้เวลาไป เพื่อนฉันขอลงหน่อยได้ไหมอ่ะฉันอยากเอาค้อน
ทำไมอารินมีมือล่ะ
เพื่อนพามา
ความตรงนี้
นี่ของน้อง
แต่ตรงนี้มันเปิดอยู่แล้วไง
มันเอาตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะ
เออเห็นแล้ว
ที่เดิม เนี่ยหันมาตรงนี้ก่อน
หลุมนี้ของเบลเลย
ฮะ
หลุมนี้ของเบล
เนี่ยมันจะเจอ กับตรงเนี้ยออส